มาช็อปกันนะคะ อันนี้เป็นหยก Nephrite นะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็จะ เดี๋ยวปุ้มเอาทีละชิ้นเลยเนาะ วันนี้ปุ้มก็นำแหวนนะคะไทยเอมาด้วยนะคะ สำหรับท่านที่แบบว่าอยากได้เป็นแบบสร้อยประคำล้วนๆเนาะ อันนี้สีสวยมากนะคะ แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะคะ ภาษาจีนที่อ่านว่าฟลุกนะคะ คือความโชคดีโชคช่วยนะคะ อันนี้จะเป็นหยกสวยๆนะคะ อันนี้เป็นหยกจีนนะคะ หยกจีนล้วนๆเลย บางคนจะชอบแบบว่าล้วนๆแบบไม่มีตัวปีเสียนะคะ ซึ่งอันนี้แบบนี้นะคะ จะมีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ห้า จะเหลืออยู่แค่ ห้าเส้นเท่านั้นเองนะคะ สวยงามมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ปกติเราขายหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น นะคะ อันนี้เป็นหยก Nephrite นะคะ อยู่ที่ สามหมื่น แล้ววันนี้เรานำมาจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สวยมากเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้สำหรับ คอลเลกชันนี้นะคะ
ดูตรงคลิกก็ไม่
หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ สำหรับเส้นนี้สวยงามผมจะใส่ให้ดูเนาะ แบบนี้เนี่ย สีเขาสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส แล้วก็เป็นประคำล้วนนะคะ หลายๆคนก็จะชอบแบบว่า มีเป็นเม็ดหยกล้วนเนาะ แต่อันนี้เรามีตัวฟลุกนะคะ ฟลุกที่แปลว่าโชคดีนะคะ ไว้ให้ใส่ไว้ให้ด้วย อาจจะต้องใส่ให้ชมเนาะ สำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อวานเนี่ย ปุ้มกับ อ่า แอดมินนะคะ แล้วก็คุณเอ ไปทำบุญกันเนาะ ก็นำบุญมาฝากทุกๆท่านเลยเนาะ ก็อยากไปเที่ยววัดเขาบันไดอิฐนะคะ ไปกราบสักการะหลวงพ่อแดงอะค่ะ ก็นำบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ รุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยสีของเขาจะออกใสๆนะคะ เหมือนหยกเหอเทียนเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหยกแม่น้ำนะคะ หยกแม่น้ำมีความเย็นสุดๆเลยค่ะ สวยนะคะ อันนี้มี ทั้งหมด ห้า เส้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่เส้นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ แหม สวยงาม ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมคะ ถ้าเกิดหยกพม่าเขาจะเป็นก้อนหยกแบบนี้ นะ นี่เป็นก้อนหยกดิบนะคะ ที่เราผ่ามา ให้ดูเนื้อนะคะ เห็นไหมคะว่าหยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเนี่ยในหนึ่งก้อนเนี่ยมีหลากสีมากเลยนะคะ ถ้าก้อนใหญ่ๆก็จะมานำมาทำเป็นกำไลนะคะ อย่างนี้ก็ทำเป็นจี้ได้นะคะ สวยงามเห็นไหมคะ เขามีหลากสีหลากเฉดนะคะ ในหนึ่งก้อนเนี่ยก็อาจจะมีถึงสามสีก็จะเรียกว่าฮกลกซิ่วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ทั้งม่วงนะคะ ทั้งเขียว ผมจะส่องไฟให้ดูนะ ความสวยงาม อันนี้เป็นหยกพม่านะคะ ไทยเองามเนี่ย นะ สวยงามเนี่ยส่องไฟให้ดูความสวยงามของเขา มีทั้งสี เขียวสีม่วงนะคะ สี เขียวมิลกี้กรีนหลากหลายมากนะคะ อันนี้เป็นก้อนหยกดิบ ให้ท่านชมว่าทางศูนย์ใหญ่เนี่ยมีก้อนหยกดิบค่อนข้างมากมาย นะคะ มี แอดมินแซวว่าโอ้โหขายชาตินี้ก็ไม่หมดนะคะสำหรับก้อนหยกดิบ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินศูนย์ใหญ่นะคะ อันนี้แกะสลักมาเป็นกำไลบ้างจี้หยกบ้างนะคะ สีเขาสวยมากเห็นไหมคะ บางก้อนก็มีทั้งม่วงทั้งเขียวอยู่ในก้อนเดียวกันเลยนะคะ สำหรับอันนี้เป็นหยกจีนนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ นำไปแจกคนที่ท่านรักก็ได้นะคะ ผู้รับ มีความสุขนะคะ ผู้ให้ย่อมมีความสุขยิ่งกว่า เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบแบบว่า มีตัวปี่เซียนะคะ ตัวปี่เซียก็มี นะ ก็จะมีทั้งไซส์คุณผู้ชายและไซส์คุณผู้หญิงเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์ของคุณผู้ชายนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่อันนี้จะมีตัว ปี่เซียนะคะ ชุบทองคำนะคะ แล้วก็มีตัวฟุกด้วยค่ะ นะคะ เป็นหยกจีนนะคะ หยก Nephrite ตอนนี้หยก Nephrite นะคะ มีน้อยนะคะ เพราะว่าประเทศจีนนะก็แทบจะไม่เหลือเลยเนาะ หยก Nephrite ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะคะ ขุดหมดแล้วหมดเลย หยกเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆก็หมดเลยนะคะ ไม่มีงอกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ของคุณผู้ชายนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวให้ดูใบเซอร์เนาะ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย Natural Nephrite เป็นหยกจีนธรรมชาติ สีเขียวค่ะ นะ หายากมากนะคะตอนนี้หยกจีนเนี่ยหยก Nephrite เนี่ยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรานำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะคะ มีทั้งไซส์คุณผู้ชายนะคะ และก็ไซส์ของคุณผู้หญิง เดี๋ยวให้ดูไซส์คุณผู้หญิงนะคะ ไซส์ของคุณไซส์ของคุณผู้หญิงเนี่ยตัว ตัวปีเสียก็จะเล็กลงเนาะ ให้ดูตัวอย่าง อ่า นี่ก็จะเป็นไซส์ของคุณผู้หญิงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวปีเสีย ก็จะเล็กลง และราคาก็เล็กลงค่ะ ไซส์คุณผู้หญิงจะเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ไซส์คุณผู้ชาย หมื่นห้าพัน นะคะ ตัวเม็ดหยกก็เล็กลง เห็นไหมคะ น่ารักตะมุตะมิ ก็จะมีปีเสียตัวเล็ก แล้วก็ ตัวฟุกสัญลักษณ์ตัวฟุกนะคะ ความโชคดี
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางกานะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ